นี่เฮาก็สิ ได้ เอาขี้งัวอบแห้ง กับแกลบมาผสมกัน เพื่อที่สิได้เอาไป โรยใส่ ผัก อันนี้เป็นแกลบทุกคน แกลบ ที่ไปโรยใส่ผัก ให้มันเป็นปุ๋ยแล้วก็ ดูดซับ ความชื้นเลยนะ ผักที่เป็นต้นกล้า เราสิใส่เฉพาะต้นกล้า เอาขี้งัวลงก่อน นี่เป็นขี้งัวอบแห้ง นี่เป็นแกลบ เราก็มา โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน แล้วก็สิเอาใส่ถังนี่ ว่าสิหิ้วไป โรยตามแปลงผักที่เป็นผักอนุบาล ที่งอกขึ้นมา ประมาณเจ็ดวันแล้วเอา แกลบผสมขี้งัวอบแห้งไปโรย ผักที่โตแล้วนี่เราบ่โรย เพราะว่า สิไปค้างอยู่ใบ เวลารดน้ำ บ่ลงดินใบใบผักสิเปื่อยแต่ว่าต้นเล็กๆนี่เราเอาไป โรยไปปรับสภาพได้ แกบกับขี้งัวผสมกัน แล้วก็จะเอาไปโรยในแปลง อันนี้เป็น ถุงขี้งัวอบแห้ง ตัวนี้ก็เป็นแกบ แกบ ที่มันมีความชื้นอยู่นี่เราก็โรย เพื่อ ลดความชื้นไปนำ ชื้นหลายเดี๋ยวผัก น้อยๆก็สิเปื่อย แกบกับ ขี้งัวนี่ก็สิช่วยดูดซับความชื้น ให้ความชื้นบ่หลาย ความชื้นหลายเกินไปก็ ผักก็สิเปื่อยทุกคนเพราะเป็น อนุบาลอยู่นี่ดูแลยาก นี่เขาก็ เป็นแตกออกมาจาก เปลือก โรยไป โรย เพื่อลดความชื้นนำ แล้วก็ได้เป็นปุ๋ยนำ แล้วก็ได้เป็น แนวพยุงลำต้นของต้นกล้าน้อยๆนะ เฮาโรยไปแล้ว ต้นกล้าน้อยๆ โรยไปแล้ว เฮาก็สิโรย จุดนี้ไป ก็เป็นต้น ต้นกฐินนี่ก็ต้องถอนออก เพราะว่าโตขึ้นมาแล้วสิมีแมลงมากินใบกฐิน สิลามไปหาผัก นี่จุด ที่เป็นแปลงอนุบาลเราก็โรยไปให้ทั่วเลยทุกคน มีอยู่ทุกที่ ลดความชื้น ลดความชื้นไปนำเป็นปุ๋ยไป จุดนี้เราก็ ที่เป็นอนุบาลอยู่นี่ก็เราก็ เอามาโรยแล้ว ที่มันชื้นหลายมันก็สิ ดูดซับความชื้นไปนำ ตกลงพื้นก็กลายเป็นปุ๋ย เพราะมันเป็นปุ๋ยคอก บัดนี้เราก็สิเอา อีกเพราะว่าสิเอาไป มุมโน้นมุมโน้นยังบ่ทันได้ เราก็สิไป โรยมุมนู่นทุกคนบัด อันที่โตๆแล้วนี่เราบ่โรยเพราะว่ามันสิค้างตามใบ บ่ได้ค้างตามใบแล้ว บ่ได้รดน้ำแล้วเดี๋ยว ใบผักสิเปื่อย เลยสิมาโรยเฉพาะ พวกที่เป็นอนุบาล อนุบาลทั้งหลายเราก็โรยหมด ลดเพื่อลดความชื้นนำเป็นปุ๋ยไปนำ ช่วงเช้ามีทั้งมีน้ำหมอกทั้งรดน้ำ ก็เลยดูว่ามัน มีความชื้น อาจจะเปื่อยได้ นี่เขาก็ โรยไปทั่วทุกแปลงที่เป็นแปลงอนุบาลทุกคน ส่วนแปลงที่โตแล้วเราบ่ได้เอา เราบ่ได้โรย เพราะว่า มันโตแล้ว เราบ่ได้โรยเพราะว่า ใบมันหนาแล้วถ้าเกิดมันค้างตามใบเดี๋ยว มีน้ำ ติดน้ำขังอาจจะเปื่อย นี่ เออ ที่เป็นอนุบาลเราก็โรย ป้องกันความชื้นความชื้นหลายเกินไปแล้วก็สิเปื่อยก็เลย เอาแกลบกับ ขี้งัวอบแห้งมาโรย ที่เราใส่ขี้งัวอบแห้งก็เพราะว่ามันเป็นการฆ่าเชื้อไปนำ คันบ่เอาขี้งัวอบแห้งเอาขี้งัว สดสดมาจาก คอกเลยนี่สิมีไข่ของแมลง ติดมานำแล้วก็ สิมาเกิดเป็นตัวอยู่ในแปลงแล้วก็มาขึ้นมาทำลายผัก เราก็เลยหลีกเลี่ยงโดยการเอาขี้งัวอบแห้ง ปลอดภัยกว่า ที่เป็น ผ้าคลุมอยู่นี่ก็คือ เพิ่งจะหว่านบ่ได้ครบสามวันทุกคน ครบสามวันจึงจะได้เปิดผ้า ช่วงนี้ยังบ่ทันได้งอกควบคุมความชื้นโดยผ้า เอาผ้าคลุมไว้ เพราะว่าตอนกลางวันมันแดดแรง แดดแรงแล้ว พื้นดินสิแห้งแล้วก็เมล็ดพันธุ์สิแห้ง ก็เลยคลุมผ้าไว้ ที่คลุมผ้าทั้งเบิด คือสิหว่านลงใหม่ พวกนี้ก็เป็น เปิดผ้าแล้ว สองคืนทุกคนนี่เปิดผ้าสองคืน อันนี้ก็เป็นได้อาทิตย์หนึ่ง ตัวนั้นได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ได้ หว่าน แกลบกับขี้งัวผสมกันเพื่อปรับความชื้นให้เป็นปุ๋ยนำ ส่วนที่ นู่นก็ เป็นต้นที่โตแล้วที่พร้อมที่จะ ตัดไปขึ้นแผงขาย อ่านว่า ในสวนของเรานี่มีหลายรุ่น มีทั้งรุ่นที่ หว่านใหม่แล้วก็ โตแล้วแล้วก็กำลังหว่าน ที่เราเฮ็ดซ้อนกันหลายๆรุ่นนี่ก็เพราะว่า เราขายผัก ตัดผักไปขึ้นแผงขายทุกอาทิตย์ ผักในแผงเราก็เลยมี บริการ ตลอดทุกอาทิตย์ตลอดทั้งปีที่มีผักอยู่ตลอดเพราะว่าเราปลูกซ้อนๆกันไว้หลายๆรุ่น